ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ร้านค้าขายกระทงในตลาดท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีไม่คึกคักเลยค่ะ เช้านี้รีบเข้ามาหาซื้อกระทงเพื่อจะนำไปลอยในคืนนี้นะคะ แล้วก็ถือโอกาสเช็คราคาวัสดุอุปกรณ์ในการทำกระทง แล้วก็ราคาขายของกระทงปีนี้ค่ะ ว่าราคาถูกหรือว่าแพงแค่ไหนนะคะ ตามเข้าไปเช็คราคากันในคลิปเลยค่ะ
แปดสิบ
อันนี้แปดสิบ
แปดสิบค่ะใหญ่
มาเช็คราคากระทงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันค่ะ
อันเล็กนี้ล่ะคะ
อันเล็กห้าสิบค่ะ
อันเล็กห้าสิบ
หยวกกล้วยที่ใช้รองกระทงนะคะ มีด้วยกัน สาม ขนาดค่ะ มีขนาดเล็ก ห้า บาท สิบ บาท แล้วก็อันใหญ่นี้ สิบห้า บาทค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยราคาเดียว อันนี้เท่าไหร่
สิบบาทค่ะ
อันนี้สิบบาท อันนี้ดอกละห้า ตะปูนี้เท่าไหร่คะ
สิบบาทค่ะ
สิบบาท อ๋อแล้วอันนี้ล่ะคะ
เท่ากันค่ะสิบบาท
อันนี้คืออะไรนะคะเนี่ย
อะไรนะดอกพุธ
อ๋อ เป็นดอกพุธ แล้วอันนี้เท่าไหร่คะ
อันนั้นยี่สิบค่ะ
ดอกบานไม่รู้โรยถุงละ ยี่สิบ บาทค่ะ
แล้วอันนี้เท่าไหร่
อันนั้นสิบบาทค่ะ ดอกละบาทค่ะ
ดอกดาวเรืองดอกละ หนึ่ง บาทค่ะ
อันนี้สิบบาท อันนี้ อันนี้ดอกละบาท
ใช่ค่ะ
ดอกละบาทค่ะ
อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนั้นยี่สิบค่ะ
ยี่สิบ
ไม่แพงเหมือนกันเนาะ
อะใช้ดอกนี้แทนได้ ดอกละบาท คือกำละ
อันนี้กล้วยไม้ใช่ค่ะ
กำละเท่าไหร่คะ
ยี่สิบค่ะ
อันนี้กำละยี่สิบ
อันนี้สิบบาทค่ะ แล้วก็มันเอาอะไร เอาอันนี้ปักเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
มันเยอะเกินไปนะ อันนี้ อันนี้เท่าไหร่คะ ยี่สิบ
อันนั้นสิบบาทค่ะ
สิบบาท
อันเดียวจะพอไหมคะเนี่ย
โอ้โห อันเดียวเหลือเลย แล้วก็ต้องปักอันนี้ด้วย
ต้องสองอันไหมคะ มีธูปด้วยค่ะนั่นไงธูปกับเทียนคู่กันค่ะ อันนี้มันเทียนอย่างเดียว
เอาอันนี้ด้วยก็ได้ค่ะ
อันนั้นสวยมากเลยค่ะ
เอา
ไม่ต้องทำเองด้วยอ่ะแปดสิบ
เด็กเอาไปทำวิชานี่ค่ะ
<laughs>
อ่าใบตองขายยังไงคะ
อ่า
สิบบาทค่ะ
สิบบาท
โอ้ใบตองค่ะอ๋อทำเป็นไหมเนาะเอา สองอันค่ะแค่นี้ละค่ะ
เก้าสิบค่ะ
อันนี้ค่ะไปทำอะไรคะเนี่ย
ปักไอ้เนี่ย ตรงปลายปลายมันนะคะ
เหมือนอนุบาลเขายังทำอะไรไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ อ๋อค่ะเก้าสิบนะคะจ้า
ขอบคุณค่ะ